เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอหลวงพี่โตกับโชเปอร์จระเข้สมิง หมู่บ้านบึงน้ำคำเป็นหมู่บ้านป่าผาดอยที่อยู่ติดเชิงเขาซึ่งทอดเป็นแนวยาวอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านและมีบึงน้ำจืดขนาดใหญ่นับสิบไร่ที่เรียกชื่อว่าบึงน้ำคำอยู่ทางท้ายหมู่บ้านนับว่าเป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับห้าสิบหลังคาเรือนได้ตลอดทั้งปีแล้วก็มีสัตว์น้ำให้ชาวบ้านมาหากินไม่เคยขาดแคลนและตลอดหลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านก็อาศัยพื้นที่รอบๆบึงใหญ่เป็นที่ปลูกผักสวนครัวและพืชไร่เป็นประจำทำให้พอมีอยู่มีกินไม่อดอยากไม่เคยมีเรื่องราวอะไรให้ยุ่งยากใจเกิดขึ้นจนกระทั่งช่วงหัวค่ำของวันหนึ่งเจ้าก้อนหนุ่มน้อยที่อยู่ท้ายหมู่บ้านก็เอาควายแม่ลูกอ่อนออกมากินน้ำที่ริมบึงซึ่งขณะนั้นบรรยากาศโพล้เพล้จวนค่ำจึงไม่มีใครอยู่ในบริเวณบึงน้ำใหญ่แม้แต่คนเดียวแล้วจู่ๆขณะที่ชายหนุ่มกำลังก้มหน้าก้มตาถอนหญ้าเพื่อเอามาให้ควายกินอยู่ชายตลิ่งนั่นเองก็ได้ยินเสียงน้ำแตกซ่าพร้อมกับเสียงลูกควายอายุแค่เดือนกว่าๆร้องลั่นพอเขาหันควับไปดูก็ต้องอ้าปากตาค้างเมื่อเห็นร่างของมันถูกปากที่ยาวใหญ่เต็มไปด้วยคมเขี้ยวเรียงรายไม่เป็นระเบียบของสัตว์ชนิดหนึ่งคาบเข้าที่กลางลำตัวชนิดเต็มคำขณะที่ควายตัวแม่วิ่งถลาออกไปด้วยความแตกตื่นอึดใจต่อมาหัวของสัตว์เพชฌฆาตนั้นก็อ้าปากขบขย้ำอีกสองสามครั้งจนกระทั่งลำตัวลูกควายขาดครึ่งเลือดสีแดงเข้มสาดกระจายมันกระเดือกส่วนที่อยู่ในปากลงคอต่อจากนั้นก็สะบัดหัวที่ดำทะมึนขย้ำกลืนส่วนที่เหลือของควายน้อยชะตาขาดลงไปในลำคอก่อนที่มันจะมุดดำน้ำหายไปทิ้งไว้แต่คราบเลือดสีแดงฉานที่แผ่กระจายไปกับสายธารอย่างน่าประบันพรั่นพรึงเหตุการณ์สยองที่เกิดขึ้นกินเวลาไม่ถึงนาทีเจ้าก้อนได้แต่เบิกตามองภาพนั้นอย่างตะลึงพึงเพลิดจนขวัญหนีดีฝ่อแล้วพอได้สติมันก็แหกปากร้องลั่นเสียงไหลเสียงหลงให้คนช่วยโอ้ยมีอะไรวะไอ้ก้อนแหกปากซะดังลั่นเรากับมีใครเป็นใครตายดังนั้นแหละเสียงชายสูงวัยคนหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับวิ่งปราดเข้ามาหา พ่อจ๊ะพ่อจระเข้มันขย้ำควายดอดลงท้องไปหมดแล้วว่างั้นไอ้ก้อนจระเข้ผีสางอะไรของเอ็งบึงน้ำคำมันไม่เคยมีจระเข้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเอ็งนี่มันเพ้อเจ้อไปได้แล้วฉันไม่ได้เพ้อเจ้อนะพ่อพ่อดูสิน้ำเป็นสีแดงเถือกไปหมดเลยโธ่ไอ้ดอนของข้าเด็กหนุ่มคร่ำครวญพร้อมกับทรุดลงนั่งอย่างหมดแรงผู้เป็นพ่อจึงปราดลงไปดูที่ริมบึงแล้วก็เห็นแผ่นน้ำสีแดงฉานแผ่กระจายออกเป็นวงกว้างขณะที่ควายตัวแม่ก็เพ่งมองผืนน้ำด้วยท่าทางกระสับกระส่ายเมื่อลูกน้อยของมันหายไปต่อหน้าต่อตาอืมมันเป็นไปได้ยังไงเอ็งแน่ใจนะว่ามันเป็นจระเข้ได้จริงๆผู้เป็นพ่อหันมาถามลูกชายด้วยสีหน้าหวาดหวั่นเช่นกันโธ่ จะให้ฉันสาบานยังไงก็ได้ถ้าไม่ใช่จระเข้แล้วมันจะเป็นตัวอะไรที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วขย้ำกินลูกควายไปทั้งตัวละพ่อ โอ้ก็ทำไมมันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้วะงั้นเองรีบพาแม่กลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวข้าจะไปแจ้งข่าวกับผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อกลางเสียงกระเซาก่อนที่จะพากันกลับเข้าหมู่บ้านอย่างอกสั่นขวัญหายเท่านั้นแหละเรื่องราวของจระเข้ใหญ่ในบึงน้ำคำก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งหมู่บ้านผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาสรุปว่ามีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อเท่าๆกันเพราะเท่าที่ผ่านมาไม่เคยมีใครพบเคยเห็นร่องรอยของจระเข้ใหญ่ในบึงน้ำแห่งนี้มาก่อนแต่ยังไงก็ทำให้หลายคนหวาดผวาไม่กล้าเข้ามาหาปูหาปลาหรือลงไปอาบน้ำในบึงกันไม่น้อยแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่ไม่เชื่อคำเล่าลือหรือมีความจำเป็นต้องมาพึ่งพาอาศัยน้ำในบึงและหาปูหาปลาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันตามปกติเฮ้ยหมายข้าว่านี่มันก็โพล้เพล้แล้วนะข้าว่าเรากลับกันได้แล้วมั้งก็ได้ปลาเยอะแล้วเนี่ย เออเนาะขอข้าหว่านอีกรอบช่วงนี้ปลาติดแหเยอะกว่าปกติคงจะเป็นเพราะไม่มีใครกล้าเข้ามาหาปลาแข่งกับเราเลยแน่ๆจริงไม่ไหวตาย <laughs> หนุ่มใหญ่ที่ชื่อหมายว่าแล้วก็หัวเราะร่วนขณะที่ตั้งท่าจะหว่านแหลงไปอีกครั้งเขาก็คงกลัวว่าจะเจอกับจระเข้ขาใหญ่ตัวที่มันกลืนลูกควายของไอ้ก้อนไปละมั้งคนชื่อตาที่ยืนเก็บแหอยู่ริมตลิ่งเอ่ยขึ้นสายตาก็กวาดมองไปตามแผ่นน้ำด้วยท่าทางแหยงๆโธ่ข้าว่ามันก็น่าจะเป็นตะโขงมากกว่าไอ้ก้อนมันก็ตาแหกเกินไป มองเห็นเป็นจระเข้ใหญ่ไปเองนะสิไอ้หมายเข็นยิ้มแล้วก็เหวี่ยงแหลงน้ำไปดังสวบจากนั้นก็ค่อยๆสาวเชือกแหขึ้นมาพลางผิวปากเป็นเป่งอย่างคลึ้มอกคลึ้มใจเอาแหมันติดอะไรใต้น้ำวะสงสัยจะเป็นกิ่งไผ่หรือไม่ก็ตอไม้แห้งแน่ๆว่าแล้วเขาก็เดินลุยน้ำลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงระดับอกก่อนที่จะใช้เท้ากวาดใต้น้ำไปมาเพื่อหาสิ่งที่แปลกปลอมที่เกาะเกี่ยวกับแหไว้ เฮ้ย จู่ๆหนุ่มใหญ่ก็ร้องลั่นขึ้นมาเมื่อถูกตัวอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้น้ำขย้ำเข้าที่ข้อเท้าแล้วก็กระชากขาลงไปส่งผลให้ร่างของเขาจมหายไปในพริบตาเฮ้ยไอ้ไอ้หมายนี่นี่เองอย่าล้อเล่นนะเว้ยไอ้ตายังคิดไปในแง่ดีแต่แล้วผิวน้ำก็แตกซ่าพร้อมกับเห็นร่างของเพื่อนลอยหงายท้องขึ้นมาทว่าสิ่งที่โผล่เหนือผิวน้ำขึ้นมาพร้อมกันมันคือหลังตะปุ่มตะป่ำที่ใหญ่ยาวสีดำทะมึนและที่สำคัญส่วนบริเวณปากที่ยื่นยาวนั้นกลับคาบอยู่กลางลำตัวของหนุ่มใหญ่ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ตาย ช่วยข้าด้วยไอ้ตายช่วยข้าด้วยไอ้หมายร้องเสียงสั่นและแทบไม่ทันจะขาดคำปากที่เต็มไปด้วยคมเขี้ยวแหลมยาวก็อ้าขึ้นแล้วกบขย้ำลงมาเสียงดังกริบจนร่างของหนุ่มใหญ่สถานเลือดสีแดงฉานพุ่งกระฉูดปากที่กว้างใหญ่นั้นขย้ำลงมาอีกสองสามครั้งจนกระทั่งลำตัวของคนจีกขาดออกจากกันและมันก็อ้าปากเขมือบท่อนล่างลงคออย่างง่ายดายก่อนที่มันจะมุดหายลงไปใต้น้ำแล้วไว้แต่ร่างท่อนบนลอยกระเพื่อมอยู่กลางผิวน้ำที่แดงฉานไปด้วยเลือดสดๆไอ้ตายยืนตะลึงพึงเพริดดูภาพนั้นอย่างสยดสยองเมื่อเรียกสติกลับคืนมาได้ มันก็แหกปากร้องโวยวายให้คนช่วยสุดเสียงจนกระทั่งมีชาวบ้านสองสามคนวิ่งแตกตื่นมาถึงมันก็ละล่ำละลักชี้ไม้ชี้มือให้ดูที่ผืนน้ำห่างตลิ่งออกไปไม่ถึงสิบเมตรพลางบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังอ๋อชิบหายแล้ว นี่นี่มันมีจระเข้ใหญ่อยู่ในบึงจริงๆด้วยชาวบ้านคนหนึ่งบ้าแล้วก็ยืนเก๊กๆกังๆเพราะไม่รู้จะทำยังไงดีเอายังไงดีแบบแบบนี้ใครจะกล้าลงไปเอาศพมันขึ้นมาได้ล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออข้าข้าข้าก็ไม่อยากเสี่ยงเหมือนกันถ้าอย่างนั้นแกรีบเข้าไปบอกผู้ใหญ่บ้านเร็วใครมีปืนผาหน้าไม้ก็เอาติดมือมาด้วยเพื่อนได้ยินแล้วก็พยักหน้ารับก่อนจะรีบเพ่นเอากลับไปในหมู่บ้านต่อมาเมื่อผู้ใหญ่เอี่ยมพร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนมาถึงก็ตัดสินใจใช้ไม้ไผ่ยาวๆเกี่ยวศพที่เหลือเพียงท่อนบนขึ้นมาจากน้ำท่ามกลางความสยองปองเกล้าของทุกคนขณะที่ความมืดก็แผ่ปกคลุมไปทั่วผืนน้ำผู้ใหญ่เอี่ยมจึงให้เอาศพกลับเข้ายังหมู่บ้านและช่วยกันคิดหาวิธีจัดการกับจระเข้ฆาตกรกันต่อไปข้าก็บอกแล้ว ว่ามันเป็นจระเข้ยักษ์จริงๆแต่ก็ยังมีคนหาบ่ายก่อนมันตาฝาดแล้วทีนี้ยังจะมีใครสงสัยกันอีกไหมตาแก้วเอ่ยขึ้นมาท่ามกลางวงสนทนาที่ลานหน้าบ้านของผู้ใหญ่เอี่ยมซึ่งมีผู้คนมากหน้าหลายตามารับฟังและพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเอ้ยก็ใครมันจะไปรู้หรอวะว่ามันจะถึงขนาดกินคนเป็นๆไปแบบเนี้ยเพราะตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านมาข้าก็ไม่เคยได้ยินข่าวคราวว่ามีใครพบเห็นไอ้เข้ไอ้โขงมันอาศัยอยู่ในบึงถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยก็ยากที่ใครจะปักใจเชื่อได้ง่ายๆเอาละเอาละ ในเมื่อมันมาถึงขั้นนี้แล้วพวกเราจะเอายังไงกันต่อดีใครมีวิธีจัดการกับมันบ้างก็ว่ามาชายสูงวัยคนหนึ่งเอ่ยขึ้นทุกคนได้ยินแล้วก็ต่างหันมามองหน้ากันไปมาจนกระทั่งมีเสียงหนึ่งดังขึ้นงั้นเอาอย่างนี้ ในฐานะที่ข้าเป็นพี่ชายของไอ้หมายยังไงเจ้า ข้าก็จะไม่ปล่อยให้น้องชายของข้าตายฟรีแน่นอนพรุ่งนี้เป็นต้นไปข้าจะใช้เรือออกค้นหามันให้ทั่วบึงแล้วถ้าใครจะร่วมมือด้วยก็เตรียมปืนผาหน้าไม้ไปให้พร้อมใครมีเรือก็เอาออกไปช่วยกันมากๆก็ยิ่งดี ความคิดของแกก็เข้าท่านะพรานหมุนถ้าดังนั้นวันพรุ่งนี้ใครมีเรือมีอาวุธอะไรก็หอบเอามาช่วยกันคนละไม้ละมือเราจะต้องรีบจัดการกับมันให้เร็วที่สุดก่อนที่จะมีใครบาดเจ็บล้มตายกันอีกผู้ใหญ่เอี่ยมเห็นด้วยกับพรานใหญ่ประจำหมู่บ้านซึ่งเขาชำนาญการเข้าป่าล่าสัตว์มานานปีและที่สำคัญก็เป็นพี่ชายของคนที่ถูกจระเข้ฆ่าตายด้วยวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่เป็นชายฉกรรจ์สิบกว่าคนพร้อมกับอาวุธปืนและหอกดาบรวมทั้งไม้ไผ่เสี้ยมปลายแหลมก็ลงเรือพายที่ทำด้วยไม้ท่อนสูงที่ชาวบ้านหามาช่วยกันสี่ห้าลำแล้วก็แบ่งกันลงนั่งลำละสองสามคนโดยมีพรานหมุนและตาแก้วเป็นผู้นำขบวนจากนั้นก็พายเรือเรียงหน้ากระดานค้นหาไปตามบึงใหญ่โดยเน้นบริเวณใกล้ฝั่งริมตลิ่งเป็นพิเศษแต่ใช้เวลานานครึ่งค่อนวันก็ยังไม่มีใครพบใครเห็นร่องรอยของมันแม้แต่น้อยจนเหงื่อไหลไคลย้อยเพราะแดดแรงกล้าในยามเที่ยงวันจึงได้พากันหยุดพักก่อนที่จะออกค้นหากันอีกในช่วงเย็นนี่มันกระจวนจะค่ำมืดแล้วนะพรานหมุนเราก็ยังไม่พบแม้แต่เงาของมันเลยหรือว่ามันจะรู้ตัวว่าพวกเรากำลังตามล่ามันอยู่ตาแก้วที่นั่งอยู่กลางลำเรือเอ่ยขึ้นขณะที่พรานวัยสี่สิบต้นๆนั่งอยู่หัวเรือ มือกระชับปืนลูกซองเดียวหักลำไว้มั่นโดยมีชายหนุ่มอีกสองคนนั่งท้ายพายเรือให้มันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้างั้นวันพรุ่งนี้ข้าจะเดินเลาะริมตลิ่งเพื่อค้นดูร่องรอยของมันอีกครั้งบางทีมันอาจจะหลบนอนผึ่งแดดอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้อืมก็จริงของแกถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเถอะตาแก้วว่าหลังจากนั้นก็ร้องบอกให้เรือทุกลำกลับเข้าหาฝั่งแต่ในขณะที่เรือของพรานหมุนซึ่งกำลังจะเคลื่อนเข้าท่าเป็นลำสุดท้ายอีกไม่เกินสิบห้าเมตรก็จะถึงจุดหมายจู่ๆลำเรือที่นั่งอยู่ก็เกิดสะดุดอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้น้ำและยังไม่ทันจะพูดอะไรออกมาท้องเรือก็ถูกกระแทกจากใต้น้ำอย่างรุนแรงครั้งเดียวเรือลำใหญ่ก็หงายท้องพลิกคว่ำส่งผลให้คนบนเรือร่วงหล่นลงน้ำกันเสียงดังตูมตามท่ามกลางความแตกตื่นของพวกพ้องที่ยืนตะลึงจ้องมองกันอยู่บนฝั่งแล้วสิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวมันก็อุบัติขึ้นอีกครั้งเมื่อสังเกตเห็นหลังตะปุ่มตะป่ำดำทะมึนของพญาชาละวันขนาดใหญ่ใส่ลำตัวแหวกว่ายเข้ามาหาคนทั้งสามที่กำลังจ้วงแขนว่ายน้ำเข้าหาฝั่งกันอย่างสุดชีวิตถ้าว่าคนธรรมดาหรือจะไวสู้เจ้าแห่งสายน้ำได้ไม่ถึงอึดใจมันก็พุ่งเข้าถึงตัวของหนุ่มมือพายที่ว่าอยู่รังท้ายมันแหกปากกว้างมองเห็นเขี้ยวแหลมคมเรียงเป็นตับก่อนจะงับเข้าที่แขนซ้ายของชายหนุ่มเสียงดังกรึบตามมาด้วยเสียงแผดร้องอย่างเจ็บปวดโหยหวนจากนั้นมันก็ดำดิ่งลงไปใต้น้ำพร้อมกับลากร่างของเหยื่อเคราะห์ร้ายจมหายไปด้วยขณะที่พรานหมุนกับตาแก้วว่ายขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยเมื่อหันไปดูที่แผ่นน้ำก็เห็นแต่สีเลือดแดงฉานแผ่กระจายออกเป็นวงกว้างเล่นเอาทุกคนเสียวสยองขนลุกขนพองไปตามๆกันโธ่ไอ้หมวนจัดมันไปอีกคนแล้วด้วยนี่ตาแก้วครางเสียงสั่นเมื่อหมดปัญญาที่จะลงไปช่วยงมหาชายหนุ่มขึ้นมาได้แต่อึดใจต่อมาพื้นน้ำก็แตกซ่าพร้อมกับหัวของคนตะลึงพรวดขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยนั่นไอ้หมวนมันยังไม่ตายเสียงชาวบ้านคนหนึ่งร้องขึ้นเดี๋ยวข้าจะลงไปช่วยมันขึ้นมาเองก็ยิงปืนคุ้มกันให้ข้าด้วยก็แล้วกันว่าแล้วพรานหมุนก็วางด้ามกับปืนไว้แล้วปราดลงไปในบึงก่อนจะจ้วงแขนว่ายน้ำเข้าไปหาร่างที่ลอยอยู่บนผิวน้ำอย่างเร่งรีบพอไปถึงเขาก็คว้าคอเสื้อไว้แล้วก็ถีบเท้าสะบัดแขนข้างเดียวแบกว่ายเข้าหาฝั่งอย่างสุดชีวิตชนิดที่แทบจะลืมหายใจหายคอโชคดีที่ไม่เห็นพญาจารวันไล่ตามมาในที่สุดก็เข้ามาถึงฝั่งบริเวณน้ำตื้นชาวบ้านที่เหลือรีบลงไปช่วยกันดึงร่างของทั้งสองขึ้นมาบนฝั่งและเมื่อสำรวจดูร่างกายของหนุ่มโชคร้ายทุกคนก็ต้องสยิวกายอย่างหนาวเหน็บไม่เห็นแขนข้างซ้ายของเขาขาดเสมอไหลเลือดสีแดงปนน้ำไหลนองพื้นใบหน้าซีดขาวหลับตาปริมแต่ก็ยังหายใจโรยรินยังอ่อนแรงพรานหมุนรีบพลิกร่างนั้นคว่ำลงและใช้สองมือกดแผ่นหลังลงไปสองสามครั้งจนกระทั่งชายหนุ่มสำลักน้ำออกมาสองสามทีก่อนที่เขาจะส่งเสียงไอโครกโครกแขนขาเริ่มขยับไปมาได้เป็นปกติมันฟื้นแล้วรีบทำแผลห้ามเลือดให้มันก่อนเดี๋ยวตาแก้วร้องขึ้นแล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลคนละไม้ละมือหลังจากนั้นก็รีบนำคนเจ็บกลับเข้ามายังหมู่บ้านท่ามกลางความแตกตื่นของผู้คนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสร้างความบาดบั่นขวัญผวากับชาวบ้านยิ่งขึ้นจนแทบไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้บึงน้ำใหญ่มีแต่พรานหมุนและทีมไล่ล่าจระเข้เหี้ยมเท่านั้นที่ยังรวมพลังกันค้นหาสัตว์ฆาตกรอย่างไม่ย่อท้อจนกระทั่งเย็นของวันต่อมา ขณะที่พรานหมุนกับตาแก้วและไอ้ก้อนลูกชายกำลังเดินแหวกกอหญ้าสูงเตรียมเอวเพื่อค้นหาร่องรอยของพญาชาละวันอยู่ที่ตลิ่งริมบึงจู่ๆก็ได้ยินเสียงน้ำแตกซ่าอยู่เบื้องหน้าจึงพากันวิ่งสอบสาบเข้าไปหาฮะนั่นอะไรไอ้จระเข้ใหญ่มันจะลงน้ำไปแล้วตาแก้วร้องขึ้นไม่เห็นแผ่นหลังของจระเข้แต่ไกลขณะที่มันสะบัดโคนหางที่ยาวใหญ่ออกไปกลางบึงซึ่งเวลานั้นมีเรือของทีมไล่ล่าลำหนึ่งพายเข้ามาช้าๆเฮ้ยพวกเอ็งระวังนะไอ้จระเข้ใหญ่มันตรงเข้าไปหาพวกเอ็งแล้วตาแก้วรีบตะโกนบอกเสียงลั่นพร้อมกันนั้นพรานหมุนก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วเหนี่ยวไกออกไปทันที เสียงปืนแผดสถานหวั่นไหวไปทั่วคุ้งน้ำหัวกระสุนฉีกอากาศพุ่งเข้าใส่แผ่นหลังของมันอย่างถนัดถนีมองเห็นร่างมันสะดุ้งเล็กน้อยแล้วก็ตรงดิ่งเข้าหาเรือลำนั้นเร็วยิ่งขึ้นทำให้หนุ่มชาวบ้านสองคนที่นั่งอยู่บนเรือสาดกระสุนปืนแก๊ปกับปืนลูกซองเข้าใส่ หากกระสุนปืนสองกระบอกพุ่งเข้าไปส่วนหัวและสันคอจระเข้ร่างมันสถานเฮือกก่อนที่จะดำดิ่งหายลงไปใต้น้ำและเสียงปืนในมือของพรานหมุนก็ดังตามมาอีกหนึ่งครั้งกระสุนนัดนั้นพุ่งใส่น้ำเสียงดังจ๋อมโดนยิงขนาดนั้นทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยแถมยังดำน้ำหนีไปได้อีกตาแก้วครางออกมาอย่างแปลกใจข้าก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นเพราะหนังเหนียวหนังหยาบหนังหนาเป็นพิเศษของมันพรานหมุนว่าพร้อมกับหักลำกล้องปืนปล่อยปลอกกระสุนครู่ต่อมาก็ได้ยินเสียงน้ำแตกดังซ่าพงหญ้าสูงริมตลิ่งที่ห่างออกไปลู่ไว้อย่างชัดเจนพรานหมุนเห็นดังนั้นจึงรีบก้าวปราดปราดตามไปเร็วเข้ามันหนีขึ้นฝั่งแล้วตาแก้วคนทั้งสามเดินฝ่าดงหญ้าสูงที่เปียกแฉะไปอย่างยากลำบากเพราะบางแห่งยังมีน้ำท่วมขังเกือบครึ่งเข่าและเมื่อมาถึงจุดนั้นก็เห็นกอหญ้าแตกออกเป็นช่องกว้างตรงเข้าไปยังแนวป่าที่เขียวครึ้มพรานหมุนตัดสินใจตามไปอย่างระมัดระวังแต่ตามมาได้ไม่นานร่องรอยของจระเข้ใหญ่กลับหายสาบสูญไปดื้อๆพรานชำนาญป่าสำรวจดูพื้นที่อย่างละเอียดแล้วก็ต้องแปลกใจยิ่งขึ้นเมื่อพบเห็นรอยเท้าเปลือยเปล่าของคนที่เดินเหยียบย่ำหายเข้าไปในพงทึบตาแก้วเห็นไหมจู่ๆรอยของมันก็กลับกลายเป็นรอยเท้าของคนไปดื้อๆ แบบนี้แกคิดว่ามันผิดปกติเกินไปไหม ก็หมายความว่ายังไงจระเข้ใหญ่มันจะกลายเป็นคนได้อย่างนั้นหรือข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเราตามไปดูให้ถึงที่สุดดีกว่าว่าแล้วพรานหมุนก็เดินนำหน้าออกไปเดินมาได้พักใดก็มาถึงป่าโปร่งเชิงเขารอยเท้าคนก็หายไปจนหาไม่เจอขณะที่บรรยากาศรอบตัวก็มืดสลัวลงไปเรื่อยๆนี่มันก็มืดค่ำแล้วนะพรานหมุนเรากลับกันก่อนดีไหมตาแก้วว่าอืมคงต้องอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาค้นหากันอีกทีข้าคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่จระเข้ธรรมดาอย่างที่เราเห็นก็ได้ว่ายังไงนะไม่ใช่จระเข้ธรรมดาแล้วมันจะเป็นอะไรไปได้แล้วเอาเถอะข้าก็ยังให้คำตอบไม่ได้จนกว่าจะแน่ใจเราไปกันเถอะ พรานหมุนว่าพลางดึงไฟฉายออกมาจากย่ามแล้วเดินกาดไฟบุกป่าฝ่าดงออกไปเดินมาได้ไม่นานก็มองเห็นแสงไฟสว่างบอมแบมอยู่ข้างหน้าพรานหมุนจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาจึงรู้ว่าเป็นกองไฟเล็กๆกองหนึ่งถัดออกไปไม่มากมีมุ้งกลดสีกลักสองหลังห้อยอยู่ใต้ต้นไม้ห่างๆกันพรานหมุนนั่นมากลดพระธุดงค์เนี่ยนะน่าจะมากันสองรูปด้วยตาแก้วว่าพลางก้าวเดินขึ้นมายืนอยู่ข้างๆอืมน่าจะใช่ท่าทางคงจะเพิ่งมาเพราะเมื่อเช้ายังไม่เห็นท่านเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเลยว่าแล้วพรานป่าก็เดินเข้าไปหาก่อนจะนั่งคุกเข่าก้มลงกราบที่หน้ากลดพระธุดงค์สามครั้ง เจริญพรเถิดโยม มืดค่ำแล้วจะพากันไปไหนล่ะเสียงทุ้มๆดังออกมาจากข้างในก่อนที่ชายมุ้งกลดจะถูกตลบขึ้นไว้ด้านหลังทำให้เห็นร่างพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิด้วยท่าทางที่เยือกเย็นพวกกระผมมาตามหาจระเข้ใหญ่ตัวหนึ่งขอรับมันทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บล้มตายแต่มันก็หนีไปดื้อๆยังไงพระคุณเจ้าก็ระวังตัวบ้างนะครับ ขอบใจโยมที่อุตส่าห์เตือนอาตมากับศิษย์ที่เป็นฆราวาสเพิ่งจะมาปักกลดเมื่อตอนเย็นนี้เองพระธุดงค์ที่รูปร่างหน้าตายังหนุ่มๆอายุน่าจะสามสิบกว่าๆเอ่ยเสียงนุ่มนวลมีเมตตาถ้าดังนั้นพรุ่งนี้เช้าขอนิมนต์พระคุณเจ้าเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านด้วยนะขอรับตาแก้วพนมมือกล่าวขึ้นมาบ้างอาตมาจะรับไว้พิจารณาก็แล้วกันนะโยมแต่เรื่องจระเข้ใหญ่นั้นมันไม่ใช่สัตว์ร้ายธรรมดาปืนผาหน้าไม้ก็ทำอะไรมันไม่ได้ช่วงนี้อย่าให้ใครเข้าไปใกล้บึงน้ำก็แล้วกัน ทำไมท่านรู้หรือว่ามันจะเป็นพระมุนอุทานขึ้นมาเอาเถอะอาตมาขอบอกไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวในไม่ช้าพวกโยมก็จะเห็นเองพระธุดงค์หนุ่มว่าแล้วก็หลับตานิ่งทำให้ทั้งสามต้องกราบลาแล้วรีบเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็เห็นพระธุดงค์กับลูกศิษย์หน้าตาคมเข้มเข้ามาบิณฑบาตในหมู่บ้านด้วยอาการสงบสำรวมหลังจากเดินรับบาตรไปจนสุดหมู่บ้านท่านก็ย้อนกลับออกมาโดยมีลูกศิษย์หนุ่มหอบหิ้วของใส่บาตรเดินตามหลังอย่างสงบเสงี่ยมขณะที่พรานหมุนกับตาแก้วก็ตามมาถวายอาหารถึงที่พักหลังจากพระธุดงค์เสร็จภัตกิจแล้วทั้งสองก็เข้าไปพูดคุยสนทนาเรื่องต่างๆพร้อมกับเรียนถามชื่อเสียงเรียงนามของท่านด้วยเรียกอาตมาว่าหลวงพี่โตก็แล้วกันนะโยมส่วนลูกศิษย์ของอาตมาชื่อโชเปอร์อาตมาพาเขาเดินรอนแรมไปตามที่ต่างๆเพื่อบำเพ็ญภาวนาและสงเคราะห์ผู้คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ผ่านมาทางนี้นับว่าเป็นบุญของชาวบ้านจริงๆที่พระคุณเจ้าเข้ามาโปรดถึงที่แต่ถ้าเป็นไปได้กระผมอยากจะให้ท่านไปพักใกล้ๆหมู่บ้านเพราะป่าตรงนี้มันใกล้บึงน้ำเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายจากจระเข้ใหญ่เรื่องนั้นโยมไม่ต้องห่วงหรอกอาตมาเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไม่มีจิตคิดร้ายกับใครคงไม่มีอะไรมาทำร้ายได้หรอก ถ้าดังนั้นท่านพอจะแนะนำวิธีจัดการกับมันได้บ้างไหมขอรับเรื่องนั้นอาตมาเป็นพระที่อยู่ในศีลในธรรมคงจะแนะนำอะไรเกินเลยไปไม่ได้หรอกแต่จะบอกว่าช่วงนี้อย่าให้ใครเข้าไปใกล้บึงน้ำเท่านั้นก็พอ แต่ถ้ามันยังอยู่ชาวบ้านก็คงเดือดร้อนไม่น้อยเพราะต้องกินต้องใช้น้ำในบึงและปลูกผักทำพืชไร่พระคุณเจ้าจะให้ทำยังไงล่ะขอรับพรานแก้วเอ่ยถามขึ้นเอาเถอะโยมอีกไม่นานเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองหลวงพี่โตเน้นย้ำด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบหมายความว่าท่านมีหนทางกำราบมาแล้วใช่ไหมขอรับพรานหมุนดวงตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีอย่าพูดอย่างนั้นเลยโยมอาตมาจะช่วยเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันกราบขอบพระคุณท่านมากนับว่าเป็นบุญของพวกเราที่ท่านเข้ามาโปรดในครั้งนี้พรานหมุนว่าหลังจากนั้นก็พากันกราบลาท่านกลับไป เอ่อพระอาจารย์ขอรับตกลงเจ้าจระเข้ใหญ่นั่นมันเป็นสัตว์ร้ายที่เกิดจากคนมีวิชาอาคมใช่ไหมขอรับโชเปอร์ถามขึ้นหลังจากที่ทั้งสองเดินลับตาไปใช่แล้วล่ะโชเปอร์แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง หลวงพี่โตพูดยิ้มยิ้มลูกศิษย์หนุ่มก็ไม่ซักไซ้อะไรอีกหลังจากนั้นข่าวเรื่องจระเข้ใหญ่ผีสิงที่ยิงฟันไม่เข้าก็เลยสะบัดไปทั่วหมู่บ้านแถมพรานหมุนก็ยังบอกว่ามันน่าจะเป็นจระเข้สมิงของคนมีวิชาอาคมทำให้ชาวบ้านเพ่งเล็งไปที่ตาคงซึ่งแกเคยร่ำเรียนวิชาไสยศาสตร์และสักยันต์เอาไว้เต็มตัวจนลายพร้อยไปหมดแต่ตาคงซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมเก่าๆคนเดียวแกไม่ออกมายอมรับหรือปฏิเสธถ้ามีใครพูดเรื่องนี้กับแกก็จะถูกแกด่ากราดอย่างไม่ไว้หน้าและก็ยังท้าทายว่าใครมีหลักฐานว่าแกเป็นคนทำก็ให้หาพยานหลักฐานมายืนยันได้เลยและสองสามวันที่ผ่านมาก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเหยียบย่างเข้าใกล้บึงน้ำใหญ่ตามที่พระธุดงค์บอกไว้ขณะเดียวกันก็ยังไม่มีใครรู้ว่าไอ้จระเข้ใหญ่มันยังอยู่หรือหายไปไหนแล้วจนกระทั่งเช้าของวันที่สี่หลังจากที่หลวงพี่โตกับลูกศิษย์หนุ่มเสร็จสิ้นภารกิจเรื่องข้าวปลาอาหารแล้วท่านก็เข้าที่เดินจงกรมที่ด้านหลังกลดอย่างสงบเสงี่ยมส่วนโชเปอร์เอาบาตรกับผ้าเช็ดมือของท่านไปล้างที่บึงน้ำใหญ่ขณะนั้นเองก็มีร่างหนึ่งเดินสวบสาบเข้ามาหานี่ ท่านยังไม่ไปไหนอีกหรือคิดว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือยังไงเสียงแข็งกร้าวนั้นดังออกมาจากปากของชายสูงใบหน้าเหี้ยมที่มีรอยสักเต็มตัวทำไมหรือโยม การที่อาตมาจะอยู่หรือไปมันทำให้ใครเดือดร้อนอย่างนั้นหรือหลวงพี่โตหยุดยืนแล้วตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ท่านก็รู้อยู่แก่ใจท่านบอกไม่ให้ชาวบ้านมาใช้น้ำในบึงแต่ตัวเองกับลูกศิษย์กลับใช้อาบใช้กินอย่างสบายใจแล้วจระเข้ใหญ่ตัวนั้นล่ะท่านกำจัดมันได้หรือยัง อ๋อเรื่องนั้นโยมไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกเมื่อจระเข้มันไม่ได้ฆ่าคนหรือสัตว์ใหญ่ มันก็จะร้อนรุ่มใจจนทนอยู่ไม่ได้ไปเองถ้าโยมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันก็ไม่น่าจะเดือดร้อนจริงไหมล่ะ นี่ท่านรู้ด้วยหรือ งั้นก็ดีแล้วข้าจะมาเตือนไว้ถ้าท่านไม่อยากจะมีอันตรายก็ให้รีบออกไปจากที่นี่เสียภายในวันนี้จะได้ถือดีว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าข้าก็ช่วยได้เท่านี้แหละแกเค้นเสียงเขี้ยมและหันหลังเดินจากไปยังไม่มีสัมมาคารวะขณะที่หลวงพี่โต มองตามหลังไปด้วยแววตาที่สลดสังเวชต่อมาช่วงหัวค่ำของวันนั้นเองขณะที่พระธุดงค์หนุ่มนั่งสมาธิอยู่ใต้มุ้งกลดท่ามกลางแสงสว่างจากกองไฟที่ก่อไว้ห่างๆจู่ๆก็มีเสียงสวบสาบดังขึ้นมาจากราวป่าไม่นานก็ปรากฏร่างดำทะมึนของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่เดินต้วมเตี้ยมออกมาจากเงามืดจากแสงไฟที่สาดส่องทำให้มองเห็นว่ามันคือจระเข้ยักษ์ที่ดวงตาแดงโรดราวกับเปลวไฟมันสะบัดปากโชว์คมเขี้ยวยาวเป็นแผงและเดินสายหางตรงเข้ามาหาอย่างมุ่งร้ายหมายชีวิตแต่ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงโห่ขึ้มก่อนที่ร่างลายพร้อยของเจ้าป่าจะเดินยั้งย่างออกมาขวางหน้ามันไว้พญาชลวันเห็นดังนั้นก็หาได้เกรงกลัวบารมีมันฉีกปากที่กว้างใหญ่และพุ่งเข้าใส่ทันทีเจ้าเสือใหญ่เห็นดังนั้นก็ดีดเท้าหลบออกไปอย่างว่องไวทำให้จระเข้หดยิ่งเกรี้ยวกราดมันแผดเสียงร้องคำรามและพุ่งร่างตามติดใช้ทั้งหัวทั้งหางพุ่งเข้าจู่โจมประชิดตัวคู่ต่อสู้อย่างดุเดือดเท่านั้นแหละการห้ำหั่นของสัตว์ใหญ่ทั้งสองเผ่าพันธุ์ก็อุบัติขึ้นอย่างเข้มข้นจนพุ่มไม้ใบหญ้าบริเวณนั้นพังราบเป็นแถบๆด้วยความคล่องตัวของเสือร้ายทำให้มันหลบหลีกออกซ้ายขวาได้อย่างว่องไวจนจระเข้ใหญ่แทบจะทำอะไรมันไม่ได้ยิ่งเวลาผ่านไปมันก็เริ่มอ่อนแรงลงทุกทีจนกระทั่งมันถูกเขี้ยวเล็บของเสือใหญ่ทำให้เลือดดังไหลไปหลายแห่งเมื่อรู้ว่าจะเอาชนะไม่ได้มันจึงหันควับมาหาพระธุดงค์และพุ่งปราดเข้าใส่หมายจะขบขย้ำหัวในคำเดียวแต่พริบตานั้นร่างเจ้าป่าก็เผ่นผลเข้ามาอุ้งมือทั้งสองข้างตะปบใส่หัวมันอย่างจังทำให้ร่างจระเข้ใหญ่เสียหลักล้มกลิ้งไปกับพื้นแต่ยังไม่ทันที่พี่แกจะตะเกียกตะกายลุกขึ้นยืนเจ้าเสือหนุ่มก็พุ่งกระโจนเหยียบหน้าอกแล้วก้มหัวลงขย้ำไปที่ลำคอจนเต็มคำพญาชลวันถึงกับสิ้นท่าเมื่อร่างนอนแผ่ราถูกกดติดไว้กับพื้นแถมเรี่ยวแรงยังอ่อนล้าเลือดไหลหลั่งโสมกายไม่นานมันก็หมดกำลังขัดขืนได้แต่นอนหายใจพังงาบพังงาบรอรับความตายพอแล้วปล่อยจระเข้ของข้าเสียเถอะอย่าได้เข็นฆ่ามันเลยพร้อมกันนั้นก็เห็นร่างของชายคนหนึ่งเดินปราดปาดเข้ามาอ้าว โยมนั่นเอง นี่หมายความว่าโยมรู้จักกับจระเข้ตัวนี้อย่างนั้นหรือหลวงพี่โตถามขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบใช่แล้ว มันเป็นลูกศิษย์ของกระผมเองพระคุณเจ้าบอกให้เสือปล่อยมันก่อนเถอะเดี๋ยวมันจะขาดใจตายซะก่อนกระผมขอร้องเถอะว่าพลางแกก็ยกมือไหว้ปลกปลกได้สิแต่โยมต้องให้สัญญาก่อนว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะไม่ใช้วิชาชั่วร้ายแบบนี้มาทำร้ายใครอีกแล้วที่สำคัญโยมก็จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่โยมกระทำไปด้วย เออกระผมขอให้สัญญาและขอสาบานว่าจะไม่ทำเช่นนี้ตลอดชีวิตหากผิดคำพูดขอให้ฟ้าผ่าตายภายในสามวันเจ็ดวัน ตกลงงั้นเจ้าเสือโคร่งจงปล่อยเขาเสียแล้วเจ้าก็หลบออกไปก่อน สิ้นคำพูดของท่านเสือใหญ่ก็ผงกหัวขึ้นแล้วส่งเสียงครางเบาๆก่อนที่จะดีดเท้าพุ่งกายหนีหายเข้าป่าไปต่อมาเจ้าจระเข้ใหญ่ที่นอนหงายท้องอยู่กับพื้นก็ค่อยๆกลายร่างเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเนื้อตัวเอิบอาบไปด้วยเลือดสีแดงฉาน ไอ้ชุ่มข้าขอโทษที่ทำให้เอ็งได้รับบาดเจ็บเจียนตายขนาดนี้ชายสูงวัยปราดเข้ามาพยุงร่างนั้นพร้อมกันนั้นก็มีชายสามคนเดินสวบสาบออกมาจากมุมมืดซึ่งก็คือพรานหมุนกับตาแก้วและผู้ใหญ่เอี่ยมนั่นเองที่แท้ก็เป็นฝีมือของแกจริงๆตาคงทำไมแกต้องใช้วิชาอาคมทำให้ไอ้ชุ่มมันกลายเป็นจระเข้สมิงด้วยผู้ใหญ่เอี่ยมเข็นเสียงกล้าวยังไม่พอใจข้าขอยอมรับผิดทุกอย่างข้าต้องการทดลองวิชาจระเข้สมิงจึงใช้ไอ้ชุ่มที่มันมาขอเรียนวิชาด้วยเป็นเครื่องมือแต่พอได้กินเนื้อคนข้าก็ควบคุมมันไว้ไม่ได้เมื่อแสงตะวันลับขอบฟ้ามันก็จะเกิดความร้อนรุ่มแล้วกลายร่างเป็นจระเข้ใหญ่ไปทุกครั้ง เฮ้ยแกไม่น่าทำแบบนี้เลยตาคงแล้วชีวิตไอ้หมายน้องข้าล่ะแกจะให้มันตายไปฟรีๆอย่างนั้นหรือพรานหมุนถามเสียงกุนขึ้นมาบ้างตกลงเรื่องที่เกิดขึ้นข้ายอมรับผิดคนเดียวไอ้ชุ่มมันทำตามคำสั่งของข้าเท่านั้นหากจะเอาชีวิตของข้าชดใช้ความผิดข้าก็ยินดีตาคงยอมรับโทษทันออกมาอย่างไม่มีข้อแม้เอาละในเมื่อแกยอมรับผิดแล้วเดี๋ยวข้าจะคุมตัวแกไปส่งให้อำเภอเองเพราะเกินค่าแกงกันไปเดี๋ยวก็จะผิดกฎหมายบ้านเมืองไปเปล่าๆผู้ใหญ่บ้านพูดสรุปออกมาอย่างมีเหตุผลถูกต้องแล้วล่ะโยมการเข่นฆ่ากันไปกันมาหลังแต่จะสร้างเวรสร้างกรรมกันไปไม่มีที่สิ้นสุดขอให้หยุดอยู่แต่เพียงเท่านี้เถิดหลวงพี่โตกล่าวสนับสนุนจากนั้นท่านก็เดินมาเป่ามนต์ให้ไอ้ชุ่มที่ได้รับบาดเจ็บจนอาการดีขึ้นแล้วก็พากลับไปรักษาตัวในหมู่บ้านส่วนตาคงก็รอที่จะเข้ามอบตัวกับทางการในวันต่อมาขอบใจเจ้ามากนะโชเปอร์ที่ตอนนั้นเจ้าไม่ฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอของจระเข้ใหญ่ไม่อย่างนั้นมันคงไม่รอดแน่หลวงพี่โตเอ่ยขึ้นหลังจากที่ลูกศิษย์หนุ่มเกินร่างเป็นคนเหมือนเดิมแล้วเข้ามาก้มลงกราบอย่างนอบน้อมเออ ไม่เป็นไรขอรับพระอาจารย์ไม่น่าเชื่อนะขอรับว่ามีคนอาคมเก่งกล้าจะใช้วิชาไปในทางที่ผิดศีลธรรมแบบเนี้ยผลสุดท้ายถ้าไม่ตายอย่างสยดสยองก็ต้องไปชดใช้กรรมในคุกในตารางคนเช่นนี้มีอยู่ทุกที่ทุกแห่งจริงๆมันก็เป็นเช่นนี้แหละโชเปอร์ก็เหมือนกับเจ้าที่ต้องมาลำบากตรากตรำอยู่ทุกวันเนี้ยก็เพราะการใช้วิชาอาคมในทางที่ผิดจนเกิดประมาทพลาดพลั้งขอให้เจ้าจงดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจก็แล้วกัน ขอรับพระอาจารย์โชเปอร์พนมมือน้อมรับขณะเดียวกันก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ตัวเองได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนมาจนนับไม่ถ้วนและคงจะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาที่เขาหลุดพ้นจากอำนาจมนตราจนได้เป็นอิสระเต็มตัวเสียที
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ